อ่าสวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดอเมริกาประจำวันที่ สิบแปด กันยายนกันนะ ก็ตลาดต่างประเทศก็ปิดผสมผสานนะ ก็เริ่มต้นกันที่ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกจุดหนึ่งแปด นะ ก็ลดลงมา สิบห้าจุดเก้าศูนย์ ส่วน เอส แอนด์ พี เนี่ยก็ปิดที่ ห้าพันหกร้อยสามสิบสี่จุดห้าแปด บวกมา หนึ่งจุดสี่เก้า แล้วก็ NASDAQ เนี่ยปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบแปดจุดศูนย์หก บวกขึ้นมา สามสิบห้าจุดเก้าสาม อ่ะ ไปดูกราฟกัน นี่ก็เป็นกราฟของตลาดดาวโจนส์นะ ดี เจ ไอ เนี่ยก็คือเมื่อวานก็คือปิด เหนือบริเวณเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย ก็ตามที่บอกนะ ถ้ายังยืนเหนือ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย ได้ก็มีลุ้นไปต่อ โดย target ถัดไปของดาวโจนส์ก็อาจจะลุ้นแถวๆ สี่หมื่นสองพัน นะ แต่ถ้าหลุด สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ลงไปเนี่ย ก็อาจจะไหลย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ สี่หมื่นแปดร้อย จุดนั่นเองนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านกันเพิ่มเติมนะ อ่าถัดมาก็เป็นเรื่องของราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันเมื่อวานก็ปิดอยู่ในแดนบวกนะ อ่าก็มาดูกันที่น้ำมัน WTI กันบ้างนะ น้ำมัน WTI เมื่อวานก็ปิดบวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปิดที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แต่เปิดภาคเช้ามาเนี่ยก็คือมายืนอยู่ตรงแถวบริเวณ หกสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะ อันนี้คือเป็นเวลาประมาณ แปดโมงยี่สิบ นาทีนะ อ่า แนวที่ไม่ควรหลุดของน้ำมันก็คือแถวแถวบริเวณ หกสิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะ หากหลุดใครมีอยู่ก็อาจจะต้อง stop loss แต่หากยืนเหนือ หกสิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ก็ยังมีลุ้นไปต่อได้นะ ส่วนทองคำ ทองคำตอนนี้ก็คือติดแนวต้านบริเวณ สองพันหกร้อย นะ ก็คือถ้ายังยืนเหนือ สองพันหกร้อย ไม่ได้ก็ อาจจะจบรอบขาขึ้น อาจจะต้องลงมาพักฐานนะ แต่ถ้ายังถ้ากลับไปยืนเหนือ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อตันออยล์ได้เนี่ย ก็มีลุ้นไปต่อได้เช่นกัน ตอนนี้แนวต้านของทองคำคือ สองพันหกร้อย ผ่านไม่ได้อาจจะย้อนลงมาแถวๆบริเวณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณนั่นเอง ก็คือเป็นบริเวณแก็ปที่มีการเปิดไว้แถวๆบริเวณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บริเวณนั้นนะ ส่วน Bitcoin BTC ยู เอส ดี ที ตอนนี้ก็ปิดทะลุเอ่อ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ไปได้ละ ก็มีโอกาสลุ้นไปทดสอบ หกหมื่นหกร้อย ก็เมื่อเช้าก็มีขึ้นทะลุไปทดสอบเรียบร้อย ก็ถ้า Bitcoin เนี่ยหากดูจากกราฟเนี่ย ถ้ายังยืนเหนือ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ได้ มีลุ้นไปทดสอบบริเวณถัดไปคือ หกหมื่นหกร้อย และหากยืนเหนือ หกหมื่นหกร้อย ได้เนี่ย ก็มีลุ้นไปถึง หกหมื่นสองพัน ห้าร้อย ได้เลยคือเส้นบริเวณฟิโบเนชชีหากเราทำการตีใหม่จะอยู่ที่บริเวณ หกหมื่นสองพันห้าร้อย คือเป็นเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง คือหากใครเล่น Bitcoin ก็ต้องระวังตรงบริเวณแนว ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดีๆ กันละกันนะ คือจุด stop loss หากยืนได้ก็ลุ้นไปต่อได้นั่นเอง ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันนะครับเพื่อนๆ ส่วนเซตก็มาดูบ้านเรากันบ้างนะ ก็วันนี้ก็มาลุ้นว่าบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด เนี่ยจะทะลุขึ้นไปได้ไหม ยืนได้ไหม หากทะลุและยืนได้ ยืนเหนือ หนึ่งสี่สามแปด target ถัดไปคือบริเวณ หนึ่งสี่หกศูนย์ โดยประมาณคือแถวบริเวณเส้นฟิโบนัชชี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพื่อนๆก็รอลุ้นนะ ใครมีเซ็ตใครเล่น ที เฟก ก็ดูบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด หากทะลุไปได้ก็ target ถัดไปก็แถวแถว หนึ่งสี่หกศูนย์ นะ โอเค ก็วันนี้ก็มาอัปเดตกันประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ โอเค งั้นวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย